สวัสดีครับพบกับผมนะ jamsball Tv วันนี้จะมาให้ดู เออ จะมาให้ดู ให้ดู ให้ดู โอเค ให้ดู ดูอะไรเอ่ยนะครับ ก็ จะมาสอนโหลดเจ้าเกม Overwatch ในโทรศัพท์นะครับ โอเค ไปก่อนแฟม นี่ครับก็จะเป็น Overwatch ในโทรศัพท์ นะครับ ก็จะมีอะไรพวกนี้นะครับ เป็น Overwatch ในโทรศัพท์ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆหรือน้องๆ อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้ผมก่อนนะครับ โอเค นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกให้ เราพิมพ์ว่า Overwatch นี่เนี่ย Overwatch มือถือ โอเคครับ แล้วเราก็จะสามารถถึงได้ เนี่ย ถ้าเจอตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ เนี่ยลักษณะของเกมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่ โอเค ขอรบกวนเสียงกันนะ
สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่ผมต้นนัก
โอเคตรงนี้นะ ก็ขอขอบคุณ คลิปผมพี่ เอ่อ อะไรก็ พี เอส ที นะครับ ขอขอบคุณเลยนะครับ ที่ให้ลิงก์ผมครับ ก็ยังไม่ได้ติดต่อเลยนะครับ ถ้าหาคลิปนี้อย่าไปลืมกด ซับสไครบ์พี่ให้พี่เขาด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ อย่าลืมอันนี้ด้วยนะครับ โอเค เนื้อเนื้อที่โดยประมาณ หกร้อย เอ็ม นะครับ เป็นเกมแต่ว่าหกหกหกสิบหก เอ็ม ใครจะใครใช้โหลด iOS โหลดได้เว็บนี้นะครับ ใครโหลด Android โหลดได้เว็บนี้ โอเค เข้าไปที่นี่ได้เลยนะครับ โอเค รอแป๊บนึงนะครับ สำหรับเน็ตใครช้าเน็ตใครเร็วก็ไม่รู้แต่นะ โอเค แล้วทีนี้มันจะขึ้นให้เป็นหน้าต่างใช่ไหม โอเค ถ้าเป็น Android ให้กดสีเขียวของผมเป็น Android นะครับ อ่า ขนลุกอะโอเค ก็ขอจบอย่างนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย